ไม่ดีเลยที่มันมีรอยยุบเยอะนี่แหละ
โอ้โห
นี่แหละ
บอกเลย
นี่แหละปัญหาเนี่ย
โอ้โห
แรปเตอร์มาเจอย่องอย่างนี้นี่มีมีเสียวเหมือนกันนะเคยเห็นแล้ว
เหรอ
แรงปั๊มมันอะของเครื่องสองพันมันสู้
เหรอ <laughs>
แล้วคุณก็ใช้เดิมเดิมอ่ะ
โยฮะ โอ้โห
หินหน่อยนึง
โอ้
อ่าหน่อยนึงได้ไหมไม่ต้องเรียงหิน
ไม่มีเลย
มันไม่มีอะไร
หรอก
ไม่มี
เลยอ่ะ
ที่บอกไม่มีอะไรแน่น
นี่ นี่จะสุด จะสุด
จะสุดคลองแล้ว
โอ้ย
จะสุดคลอง
ตอนนี้บ่ายโมงครับ บ่ายโมงเรามาอยู่ที่ หินลอยนะครับ ก็ มีรถเดิมๆเพียบเลย นะครับ จอดอยู่คันหนึ่ง อันนี้คันที่สอง นะครับ
โอเคเลี้ยวมา
นี่จอด จอดเป็นระยะนะครับ อันนี้คันที่สาม เดิมๆครับ
มามา
โอ้จอดอยู่นี่คันนึงฮะ นี่ครับ อันนี้คือ โคตรไฮไลท์ ดูครับ หินดัก เพียบ
ข้างหน้าเราไปได้ไหมน่าติดรถคันนั้นนะ
โอ้ติดคันนี้ครับติดมิซูมิซู มิซูจอด
ติดมิซูอ่ะพี่
มิซูจอดขวาง ไม่แน่ใจครับว่าเป็น เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า มิซูจอด
ก่อนติดมิซูฝางถนนอยู่
ใช่ใช่ มิซู ขวางอยู่นี่ฮะ
ไปต่อไม่ได้แล้วไปไม่ได้เลยพี่ติดฝางหมดเลย
ติดอยู่นี่ครับ ไม่แน่ใจ วางยาวเลย
พี่ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ฮะ
นี่ครับ มีเจ็บแล้วก็ทิ้งกันเลยครับฝางทางเราอยู่
<laughs>
ฝางเราอยู่ครับเรียบร้อย
จบเลย น่าจะเป็นมิซู
ฝางเราอยู่เลยพี่ไปไม่ได้อะ
มิซู นุ่งกับมิซูสามคัน จบเลย ปัก
อ้าวนึกว่ารถเสียอยู่พี่
ได้แล้วก็เลยมาตั้งแคมป์กันตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ ก็ว่าเฮ้ยล้ออะไรเขาหลุดเปล่าวะ
ข้าวกินครับ
เออ
อ๋อ จะมาไหมมาเดี๋ยวหลบให้
ได้พี่ได้พี่
อ๋อเมื่อคืนพี่แคมป์อยู่นี่เหรอ
อ๋อเปล่าครับเนี่ยอ๋อทำอาหารกันเฉยๆกินมื้อเที่ยงเดี๋ยวกลับแล้ว
อ๋อ
ตรงเนี้ยนะ
อ่าครับผม
ของเราใส่ใช่ไหม
อ่าครับ
โอ้ตรงนี้
มันติดตรงนี้รถรถมา
เล่นน้ำเหมาะสุดแล้ว
คานกันหรือเปล่าครับ
ปีครับ
อีกยกเท่าไหร่ฮะ
ไม่รู้ครับแต่ไปมาแล้วรอบนึง
ไปมาแล้วรอบนึงก็ไปเถอะ
ใช่ครับไปมาแล้วรอบนึงแล้ว
โอ้
ไปถึงยี่สิบกว่ารอบแล้ว
ไปถึงยี่สิบมาแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ แน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวทิวดูดูให้หมอหน่อยกันนะอ้อม ลายมัน ลายเอสเหมือนเดิม
ร้อยเอ็ด
ลายเอส
ทีนี้พี่จะไปก็ไปได้ เดี๋ยวผมบอกให้ไลน์
นี
เอาไว้ละ
่
พี่เชื่อใจผมปะล่ะ
ตั้งตั้งค่ายเรียบร้อยแล้วครับตั้งค่ายคน
ตั้งไง
งั้นงั้นพี่งั้นพี่หลบหน่อยก็ได้
เรียบร้อยแล้วคงขยับยากแล้ว เดี๋ยว
ได้ได้ได้
งั้นงั้นพี่หลบหน่อยก็ได้ครับ
หลบให้เดี๋ยวหลบให้นะครับ เดี๋ยวหลบให้ครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่
ติดคันนี้คันเดียวเนาะ
คันเดียวครับ
ข้างหลัง
คันเดียวครับพี่
คันเดียวไหมครับคันเดียวไหม
หลบไปหมดแล้ว
ไปได
ต้น
้
เพราะว่าเรา
ไปได้
กำลังย้ำอยู่เลยอ่ะ
พี่หมอจำได้ไหมพี่หมอ
ฮะ
จำได้ไหม
ไม่เป็นไร รถมันถึง
ปีนี้วนนี่อย่างเดียว
คึกคึกคึกไปเลย
เออ
ต้องปีนนี่
ปีนี้เหมือนเดิม
โอ้ย ที่จริงเอาลงซ้ายมานี่ก็ได้
อืม
ไม่ใช่บันไดบันไดข้าง
ของตัวอ้วนพูดไม่กลัว
<laughs>
ของตัวอ้วนไม่กลัว
มาเนี่ย
กลัวอีหยังนี่นี่นี่ย่านอีหยังบันไดกับบันไดเล็กเลยย่าน
ไอ้ตรงนั้นเดี๋ยว คราวก่อนผมก็ไป
เออ
หยังรอก็รอมา
เข้านี่อย่างเดียวเดี๋ยวทิวดูให้หมอ
เอารถนะขอเสียงในฟิล์มลุยแมงหลดแล้ว
ลงนี่ลงนี่ไปนี่เป็นเป็นตัวเนี่ยเป็นตัว
เลย
ไม่แล้วดูดิก็
เอสเนี่ย
เออ
ขนาดเนี้ย
เออ
ตัวเอส นี่ก็สองนิ้ว
โอ้
อุ้ยอุ้ยทิวทิว
นะยก
เออ
มันแหลกพวงมาลัยน้ำมันซึมๆแล้วเนี่ย
เพิ่งขึ้นน้ำเอง
พี่หมอสั่งเลย
ขึ้นน้ำขึ้นน้ำ
เพิ่งขึ้นน้ำ
มันไม่ใช่รอยนะมึงดูเนี่ยมันคราบดำๆแล้วเนี่ยแหลกพวงมาลัย ดำๆคราบเอาเลย
มิตซู หน้าเขาสวยนะ
มี
โอ้
มิตซู
สูตรด้วย
แสดงเขาเบียดมานี่เลยเนี่ย
อ๋อติดเขาคันเดียวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไม่ไหวต่อตามรายทาง
หลบ ถอยแล้วก็เข้านู่นนะนะ
อืม ถอยให้ครับ
ได้ครับ
ฝักกูดเพียบ
ถอยตรงๆไปเอาได้เหรอ
ต้องยอมรับว่าไพโรจน์ใจถึงจริงเนาะ
แน่นอน
ไพโรจน์ระยองอ่ะ
พี่เขายกมาเนี่ยพี่นายต้องทำขนาดนี้
เงินล่ะ
อ่า
ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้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 ยเงินน่ะมีไหมไอ้ห่ามึงยังเล็กมึงยังมาตีอีกเหี้ยโอ้ย
พี่เขา ถอย ให้ครับ
ไปต้องเข้าเนี้ย
นิ่งนิ่งนิ่ง
อืม
ยิงบอกว่านิ่งนิ่ง
เขายิงมาหมดแล้ว
ไอ้เจอหินโว้ย
ขวาเด้อ
ไอแอดมินของเจ๊มันก็แต่งแบบนี้ เลือกทำเป็นเรือ
มันมาถึงนี่เรามันเริ่มท้อแล้ว
ฮะ
เห็นหินแล้ว
หน้าไม่
เคยมากันทุกคนเลยป่ะครับ
นะครับ
เคยมากันทุกคนเลยไหมฮะหรือ
เคยครับเคย
อ๋อ อ้าว คุณหมอ
โอ้
เพิ่งมาไม่ใช่เหรอครับ
สวัสดีครับ เพิ่งมาเสาร์ที่แล้วพวกนี้คันอีก
อ๋อ อ๋อผมเพิ่ง
คันอีกก็เลยมาอีก
ผมก็เพิ่งดูดูคลิปไป
ครับ ครับครับ
เออ
มาจากไหนครับเนี่ย
กรุงเทพเหรอครับผม
โอ้
อ๋อ
แถวแต่ว่าจะโซนปทุมหน่อย
อ๋อโซนรังสิต
อ๋อ
ทางทางนู้นพระรามสอง
อ๋อครับจริงๆอีกนิดก็ถึงแล้วนะ อีกนิดก็ถึงละ
อืมครับผม ไอ้ตรงนี้ก็ดูแล้ว
น่าจะผ่านได้นะยกแล้วก็ยางมัดด้วยน่าจะได้
เสียวเพราะเพราะว่ามีเด็กๆมาด้วย
อ๋อครับ
ก็เลยเอาเอาแค่นี้แล้วกัน
อ๋อ
ถอยได้ถอยอีกหน่อยก็พอแล้วพี่ได้อีกสักเมตรหนึ่งอ่ะ
ไว้มากันแบบชายล้วนอะไรเงี้ย
อาทิตย์ที่แล้วก็มีไททันแบบนี้แหละส้มยกสองแต่ว่า เอ ที ก็ เอ ที ดอกละเอียด แต่ใจถึงมากบันไดข้างก็บริจาคไปนิดนึงก็หลายรอยอยู่
อ๋อ ก็ไปถึง อ่า
มันจุดบอดก็บอดบันไดข้าง
เออเออใช่ใช่ใช่
บางคนก็เลยไปใส่เป็นเหมือน
อืมใช่
e-board ไอ้ที่ว่าถ้าเราเปิดประตูมามันพับลงให้เราเหยียบเราปิดประตูพับขึ้น
เฮ้ย
อ๋อ
แต่พวกเนี้ยแต่พวกเนี้ยถ้ากระแทกมันนิดนึงมันพัง
คันหลังรีรีโวแดงที่เราเจอที่นู่นเปล่าตามหลังเรามาเนี่ย
เออไอพวกนั้นโดนนิดนึงก็พังแล้ว
รีโวแดง
ของพี่ที่ทำงานก็ เอ้ยอะไรฟอร์จูเนอร์ใส่มากระแทกพังเหมือนกัน
อืม
จบข่าวใช่
จบ
พังทีก็เสียดายสองหมื่นกว่าเอออย่างเงี้ย
เออ
ไป
โอ้
หกหกหกชอชอ
ขับเองไหมขับเองไหมเจ้าของอ่ะ
พูดก็ไม่กลัว พูดก็ไม่กลัว
ให้เจ้าของขับเองเลย
มากี่คันครับ
ไม่ไม่ไม่ให้เจ้าของขับ
ให้เจ้าของคำอีก
งานนี้อยากพามาด้วยดีนัก พูดอะไรสโลแกนพูดก็พูดไป
ครับ
ทำหน้าที่ของมัน
นี่มากี่คันครับเนี่ย
มาสองคัน
อ๋อสองคันเองเหรอโอเค
จริงๆมีคันที่สามคนนี้มันจอด
อ่อนนี่อ่อนอ่อน
ดูดูหมอตรงนู้นตรงนี้ไม่เป็นไรตรงนี้เคลียร์ให้แล้ว
แต่งไว้คุย
ตกลงให้ให้เลื้อยนี่
อ่าเหลือนู่นนะหมอเหลือนู่น
เลยนู่นแล้วเอฟไปเลย
เออเอาเดี๋ยวดูตรงนู้นอย่างเดียว
ไปไปไปดูลายที่หน่อยไป
โอ้
เออ
กูไม่ได้ชำนิชำนาญอะไร
ลุยฮะลุย
ขับก่อนหมอไม่ได้ขับไงทีวะเนี่ย ลูกพี่ขับคนเดียวหมอหมอนั่งเกรงอยู่ ตอนนี้เลยแกลองดู แต่เกรงอยู่ แต่เทคโนโลยีมัน
โอ้สุดยอด
ที่เห็นแล้วมันสุดยอดหมดเลย
โอ้โห รอบเครื่องนี้ ไม่เกินสองพันนะนี่มา
นิ่มๆ
นี่คลองแล้ววะสิบสองสิบสามแล้วอะ
ตรง
ใช่ไหม
ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ใส่ใส่เดี่ยวใช่
สิบ สิบห้าใช่ไหมครับตรงนี้
สิบห้า
อืมเหรอ
ใส่เดี่ยวสิบห้าลานหิน
นับนับไม่เคยทั่วเลยที
ตรงไหนต้องเอาป้ายปัก ถึงจะรู้เลย
<laughs> ใช่
ถ้าไปข้างหน้าเลยไปอีกมียากกว่าตรงนี้เยอะไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ยากมากแล้ว
อ๋อก็มีแค่ตรงเนี้ยนะครับที่ดักคน
ข้างหน้าก็มีตัววี
อ๋อ
ถ้ารถ ถ้าฝนไม่สูติดไง
ติด
ตูดมันยาวอ่ะ
อ๋อ
แต่ต้อง
นำมาก่อนนะครับ พี่หมอนะครับ Extreme สี่คูณสี่นะฮะ Toyota Rocco นิ่มๆฮะ นี่มาถึงคลองนี้นี่บอกได้เลยว่า รอบเครื่องนี่ อยู่แค่ไม่เกินสองพันฮะ แม่มัน ไม่รู้จะบอกอย่างไร มันสุดยอดจริงๆฮะ บอกเลยว่าเทคโนโลยีการขับเคลื่อน เป็นสี่คูณสี่ของเรานี่ สุดยอดจริงครับ
ตรงตรง หมดเลยพี่หมอ
คลิปนี้เรามา สองคันนะฮะ โตโยต้า แล้วก
ไม่หินนะขยับอีกรอบนึงขยับอีกรอบนึงพี่หมอ
็ อีซูซูฮะ
ถอยทีถอยที
ถอยทีนึง
ระวังหลังด้วยนะฮะ
พอ
หินดักอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
หมดเลย ไม่พ้นไม่พ้นอีกรอบนึงพี่
ต้องเหยียบหินนะ ขวามาขวามา ขวาไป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 
โอเค อันนี้ต้องใช้ เวลานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหินเยอะมาก เอาไปเลยครับหนึบหนับหนึบหนับมาเรื่อยๆเลยนะ
เหมือนเล่นชักเกยอร์เลย
เออใช่ ยอดนะ ซ้ายขวาซ้ายขวา
เหยียบเหยียบเหยียบ
เพราะ เนี่ย ของนี้ต้องบอกลายนะฮะไม่งั้น
นี่เราก็มาทางนี้
หิน
ตรงก่อนพี่หมอตรงก่อนตรงก่อน
นิ่มเกิน
ตรงตรง ตรงตรง หักเลยอันนี้เลย มา อีก ขยับทีหนึ่งพี่
มีหลังด้วยนะ
นิดหนึ่งได้ไหมพอ
อ๋อ
หมาหมดนะ
ขวาหมดเลย พอไหมไม่พอ โยกอีกทีหนึ่งพี่
ยกได้เลยหักหมดเลย
ได้ได้ได้หักเลย
ค่อยลง
ไปนิ่มๆ
หมดเลยหมดเลยพี่หมอหมดเลย
โอ้โห
ไปพ้นแล้วมั้ง
เอียงๆกัน พ้นไหมพ้นไหม
ทีเปล่า
อีกทีพี่บอก
พอก่อน เพราะเดี๋ยวฮอนอีกก็นั้นเดี๋ยวขึ้นไปแฝง
อ๋อ
พ้นไหมพี่ตีพ้นเปล่า
อืม อ่า เล่นกับหินนี่
เยี่ยม
ออโต้นี่ได้เปรียบเนาะ มันกระดึบกระดึบ ไปเรื่อยๆ โอ้โห
ที่ระวังเกี่ยวดูหลัง
สบายสบาย
ขยับขยับ
ชิลมาก
ตรงก่อนตรงก่อนดิว
ตรงก่อนตรงก่อน
ตรงก่อนตรงก่อน
มาเลยมาเลยไม่ไม่ตรงแล้ว
ได้เปล่า
มาเลยพี่หมอ
แล้วขึ้นก้อนนี้เลยเหรอ
โอ้โห
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตรงเลยตรงเลยเหยียบก้อนเลย
เหยียบไปเลยฮะ โอ้สบาย
ไปเลย
อีกไหมอีกไหม
ไปเลยไปเลย
ไปไปไป
เลยไปเลย
ที่นี่ดูให้นะ
อ่าเชื่อกูเหรอวะ
เชื่อ
<laughs>
มึงเชื่อกูด้วยเหรอ
โอ้ เรียบร้อยสบายสบาย โอ้ยมีมอไซค์ด้วย สบายครับ ผ่านไปแล้วครับ Rocco มา โอ้ยหอมไข่เจียว <laughs> โอ้ย
ขอจานด้วย
หอมไข่เจียว
เอาวะกูแวะแดก กองสิบห้าก่อนเว้ย
เอาละครับต่อไป Isuzu Spark สามจุดศูนย์ นะครับ บ่ายโมงสิบห้า
ไปมา
ครับ
มา
เชียงใหม่ Isuzu
ขวาไว้ขวาไว้
Isuzu Spark
มาขึ้นแล้ว สวยมา ตรง ตรงไปมาละไปร้านนั้นเลย เลี้ยวไปก่อน
โอ้โห
เดี๋ยว
เยี่ยม เยี่ยม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตรงเราไม่เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวได้แล้ว เลี้ยวไป ไป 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 เลี้ยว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 ช่างมันล้อหลังเหยียบดินเลย
สุดยอด โอ้คันนี้ไม่มีบันไดไม่ต้องห่วง
ไป สับตาไปได้เนี่ยสี่
ไป โอ้ย
หักหมดเลย
ทำไมมันนิ่มจังวะ
ไป ไป
อื้อหือ
ขนาดมันมาเป็นกำลังใจลงข้างหลังเลยเนาะ
สุดยอด
มามามา
ดูเลยครับนี่ ยางออเทเรนธรรมดานะฮะ ดูครับ ภาพเล่าเรื่องไปเลยนะฮะ นี่ครับโอ้ตรงนี้จะ หลุมหลุมตรงนี้ก็นิดนึงนะครับบังคับ
มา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  มา มา
โอ้โห
ขึ้นพวงมาลัยหน่อยเหยียบหินดีกว่า พวงมาลัยตรงพวงมาลัยตรงอ๋อ
ขึ้นหินเลย
ขึ้นหินมา ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปโอเค มา
ยิงเกิด
เบา เฮ้ยพวงมาลัยตรงหน่อยอย่าขึ้นมาเยอะ เออตรงไป ตรงไป ตรงไปตรงไป ตรงไป
โอ้โห มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะ
ทีตรงมาก่อน
อ่ะ ฮะ ตรงนี้ที่โอ้โห ได้ลุ้นนะฮะ
ถอยถอย
แต่งแต่งลายนิดนึง มา
เลย มา พวงอะไรคืนคืนคืนเฮ้ยไอ้กิ่งไม้ ซ้ายซ้าย
มานิ่มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เบา
บ้าบ้าบ้า
ไป ตรงนี้อ่านั่นแหละตรงแล้วตรงแล้วตรงมา ปีนี้ปะ เบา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  เอารอดแล้วตรงมาเลย นี่นี่นี่ล้อมางี้ล้อมางี้ล้อมานี่ มางี้ ขวามา
โอ้โห
ตรงไปแล้วค่อยๆเลี้ยวยังไม่ต้องรีบเลี้ยวตรงมา
โอเค เรียบร้อย ไปต่อฮะ โอ้ สุดยอด
เฮ้ยนั่นคนนี้ใครเนี่ยครับ
เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่
ผมไม่อยากจะโอ้ย
มาทำอะไร
ผมมา
มาทำ
จะบอกว่ามารอคุณก็ไม่ใช่
เฮ้ย
อึ่งหุบกาหัง
โอ้โห
แล้ววันนี้ไม่
แล้วทำไมแล้ว แล้วทำไมใช้รถคันนี้
รถมันแรง
แสดงว่ามีหลาย
แล้วคันเก่าอ่ะ
คันเก่ามันไม่แรงเท่านี้อะครับ
มา ไม่ธรรมดานะพี่เนี่ย
น้ำได้แบบ
จริงอะ
คันนี้มันสุดแล้ว
จริงอะ
ลุยน้ำ
ไปไปสถานีต่อไป
คันคันเดิมของพี่นี่ปีดปาร์ตไปอีก
เจอกันใหม่วนวนเวียน
นู่นก็ยังนู่นยังมาบ่อย
โอ้
เสร็จแล้ว
ครับ
ไปต่อ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
ขอบคุณไม่ติดเหรอจะได้ดัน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 
นี่ครับโอ้ กินไข่เจียวอยู่นี่นี่เอง <laughs> ห่อไปนู่น <laughs> สุดยอด โอ้
ไหนไข่เจียว
เนี่ย
ไปกันนู่นเลยอ่ะ
ห่อไปนู่น
ต่อกันนู่นเลยอ่ะ โอ้โห
เเออ
เล่นหิวอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตามหลังไป
ครับ คือเรื่องของเรื่องก็คือ มาแล้วก็คืออยู่แค่นี้ฮะ ต่ออย่างนี้คือยังไม่ได้ไปเลย นะครับ มีคลอง ต้น มะเดื่อใช่ไหมมะเดื่อมะเดื่อ มะเดื่อใหญ่ฮะ ล่มฮะ ล่ม
เลยนะครับตุ้ม ตุ้มนี่โอ้โหอยู่ แต่บันไดนี้มันให้ตัวสูง โดนแล้วก็ คืนได้
นิ่มๆนะฮะ มาเลย ตรงนี้ก็จะเนินนิดนึงก็ไม่มีปัญหาแล้วครับผมว่า สุดยอด บอกได้เลย ดูครับ โอ้โห สบายสบาย โอ้ ดู Isuzu Spark สุดยอดนะฮะ
ที่เหลือที่แบบว่าคิวเลย
โอเคโอเคโอเค ไป เลยครับ นั่นเฮียว รถใหม่ด้วยอ่ะ ผมว่า ผมว่ามันไม่เข้ากับพี่แล้วมั้ง
เข้าครับเข้า
ฮะ เข้าดิ เข้า แล้วคันเก่าอยู่ยังอยู่วะเนี่ยพี่
อยู่ครับอยู่
โอ้ยตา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 ย
มันต้องเข้าอยู่แล้วทุกคัน
นี่
อยู่วันไหนต้องดูพี่การพี่การต้องเล่นมั่งแหละมองดู
อันนี้ ถ้าเผื่อเขาขายผมนะพี่
ไม่ไม่ครับไม่ครับ พี่การต้อง
ผมผมเล็ง เอ็ม ที เอ็กซ์ อยู่
โอ้ เอ็ม ดี เอ็กซ์ พี่การจะต้อง
พอได้ไหมพอได้ปะ
พี่การจะต้องค้ำไม่ถึง
เฮ้ย
แล้วก็ล้มในน้ำ
โถ่เอ้ยเหรอ
จริงๆเป็นอะไรที่จริง
โถ่เอ้ย
ไม่งั้นไม่ชอบรถเตี้ยหรอก
ยัง ยังไม่ได้มาเลยบอกไว้ก่อน
จริงๆจริงๆเขาล้มในน้ำกันโอ้โห
ไอ้ เหรอ
แต่ละคลองมันค้ำไม่ถึงอะ
เออใช่ใช่
แต่หมอนี่เริ่มมาบ่อยแล้วนะเริ่มเก่งแล้ว
จ้า
ตอนแรกนี่ไม่
สามครั้งละ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
สามสี่ครั้งแล้ววะ
มองสู้หน้าดูนะเนี่ย
เออ โหพี่รถรุ่นใหม่ๆนี่อาวุธมาแบบ นิ่มๆอ่ะ
โอ้แต่สลับบันไดพี่การเห็นไหมล่ะเต็มเลย
ใช่
สลับบันไดไว้เต็มเลย
นิ่มเกิน
มันมันเตี้ยไปหน่อยไงแต่พี่การไม่ต้องเอาของของพี่การมาแล้วเหนื่อย เก็บไว้เถอะ
<laughs> จอดจอดอยู่โน่นขอเก้า
เก็บไว้เก็บไว้ขับเก็บไว้ขับ
<laughs> ผม ผมมาแค่เท่ากับพี่ต่อแหละเอ๊ะ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
อันนี้ไม่มีอะไรนะฮะตรงนี้
ตามใจชอบเลย
เลือกเอาครับว่าจะ
คุณไลน์ผมเลยพี่
จะชอบ เขาบอกว่าจะชอบเป็ดชอบเผ็ดหรือชอบจืด <laughs> เลือกเอาโอ้โห สองสองงามนะ
สองห้าม
อ่ะครับ
วันนี้ต้องไปให้ถึงใช่ไหม
ไม้ไม่ต้อง
เออ
ลูก
ถ้า ถ้าชอบเผ็ดน่าจะทางนี้อะฮะ
เนี่ย
<laughs> ฮะ
แต่วันนี้มันแน่นกว่านะครับเนี่ยวันเนี้ย
นั่นเออนั่นแล้ว
วันนี้แน่นกว่าวันนั้น
เปรียบกันคู่ต่อสู้
เออ
วันนั้นมันร่วน
เนี่ยคุณย่อง
เออ
เป็นฝุ่นเลยครับวันนั้นอ่ะ
ลายนี้ขึ้นไปได้เลยแต่ลายนั้นลายนั้นปะทะยาก
เนี่ยได้อยู่
ผมก็ว่าอะไรนั้นนะเสียงต้นไม้นุ่มด้วย
ไม่ลายลายนั้นปะทะยาก
ตัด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 
แต่ถ้าว่าอยากจะขึ้นนะจะตัดรากไม้อันนี้ให้ค่อยๆใครมี
เออ
diff lock ใครอยากลอง
อ่าตรงนู้นดิฟตรงนู้นได้ไหม
นี่
ดิบดิบด้านนี้ได้ครับตัดเออตัดนี้ก็ได้พี่
อ่าดิฟง่ายๆเลยนะ
เนี่ย
นี่นี่ตัดตัดรากมันตรงนี้เลย
ตัดว่าไม่ต้องตัดนะ
ได้ไหม
ไม่ต้องหรอกมั้ง
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องได้
ไม่ต้องหรอก diff lock ลองดูว่า diff lock มันดีแม็ก
มาเลยมาเลยมาเลย
กับรีโวใครมันจะเจ๋งกว่ากัน
มาเลยหมอมาเลย
เออ เอาเอา เอาซ้ายหรือเอาขวาเลือกเลยพี่
ทำชอบใจเลยย่องย่องขึ้นได้เลยเนินนู้น
หินหินไม่ต้องดิหินไม่ต้องใส่
นี
ใส่
ต้องหิน
่
ใส่ไม่ดีหรอกไม่ต้องใส่หรอก
เดี๋ยว ไม่ต้องหินเอาออกด้วย
ต้องมียกล้อมั่งถึงจะดี
เออ เออ
แล้วมันจะเป็นอะไรที่สวยงามเดี๋ยวพี่การได้ภาพสวยงามมั้ง
<laughs>
ยกล้อโชว์ อ๋อวันนั้นเขามากลับหัวรอกันอยู่ตรงนี้
กลับหัวรออยู่
ก็ฟอร์จูเนอร์ขึ้น
ขึ้น
แต่อันนี้มันได้เปรียบความสูง หน่อยก็ค่อยยังชั่วนะ โคก็โดนน้ำไปนี่ ไม่ดีตรงที่มันมีอาวุธเยอะนี่แหละ
โอ้โห
นี่แหละ
บอกเลย
นี่แหละปัญหาเนี่ย
โอ้โห
แรปเตอร์มาเจอย่องอย่างนี้นี่มีมีเสียวเหมือนกันนะเคยเห็นแล้ว
เหรอ
แรงปั๊มมันอะของเครื่องสองพันมันสู้
เหรอ
มันสู้ไม่ค่อยได้
พวกนี้ไม่ได้
โอ้โห
แต่ต้องดูอันนี้ว่าแรงปั๊มมันดีไหม
มา
แต่อันนี้มันเหมือนมัน
นิ่มเกินไป
มันนี่ไงแรงแบบ
มันง่ายเกินไป
ไม่ไหว ไม่ไหว
ง่ายเกิน
มันเหนือกว่าตัวก่อนเยอะเหมือนกันนะ
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
พี่การบอกถ้าเอามามั่นนะโอ้ย
ลุ้นลุ้นเหนื่อยเลย ผมนี่แม่งโคตรลุ้นเหนื่อย
อันนี้ไม่ต้องลุ้นไหนไหม
โอ้ ตายตาย
มันเหมือนมันแบบแบบ
มา Isuzu
มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
spark สามจุดศูนย์ครับมาดู
ไม่ไม่คุณลองปลดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างออกสิ
<laughs>
แล้วคุณก็ใช้เดิมเดิมอ่ะ
ดูฮะ โอ้โห
หน่อยนึง
โอ้
อ่าหน่อยนึงได้ไหมไม่ต้องเรียงหิน
ไม่มีเลย
มันไม่มีอะไร
หรอก
ไม่มี
เลยอ่ะ
ที่บอกไม่มีอะไรเล่นเลย
นี่ นี่จะสุดจะสุด
จะสุดของแล้ว
โอ
โอ้ย้ไม่มีอะไรเล่น
ย
จะสุดของพี่บอก
แล้ว
เออมันไม่มีอะไรเล่นแล้ว <laughs> โอ้ไม่
ไม่ไม่ไม่ตื่นเต้นเลย
โอ้โหไม่ฟงไม่ฟรี
ไม่อะไรเลยระบบมันจับ
โอ้โห
ไม่ฟรีไม่อะไรพี่บอก
ตายตายตาย
รุ่นใหม่มัน
จบ
มันอย่างนี้หน่อย
ไม่มีอะไรน่าลุ้นเลย โอ้โห ไม่มีอะไรจริงๆ ไปต่อครับ บอกเลยว่า โอ้โห ตามภาพนะครับ ดูแล้วก็ วิเคราะห์เองนะครับ พูดไม่หมด เพราะว่า อย่างที่เห็นนะครับ โอ้โห ระดับเนินขนาดนี้ ล่องลึก วิ่งขึ้นเฉย วิ่งขึ้นเฉย ขึ้นนิ่มๆด้วย บอกขึ้นนิ่มๆด้วย โอ้ยตายตายตาย ไปต่อครับ